สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่ อย่างที่บอกไปในUnbox and Review ไอ้กล่อง VCP 03นะครับ ก็ที่ได้มาจาก KK นะฮะก็คุณพ่อบอกแล้วว่า สายเนี่ยสายโซเซฟเนี่ย คุณพ่อสามารถจัดได้นะ เพราะว่าไปหาการ์ดเพิ่มอีกเล็กน้อยเองก็ตามนั้นนะฮะ ไปหาการ์ดเพิ่มเล็กน้อยแล้วนะฮะ ก็จัดเป็นสาย โซเซฟได้นะครับ ถ้าเป็นการ์ดเมืองนอกเขาอาจจะเรียกสายนี้ว่าสาย budget นะ เพราะว่า มันใช้การ์ดประมาณ3 rare VR น้อยมากจริงๆ VR จะไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่า แพงสุดใน deck ก็คือ VR ใบเดียว แต่ว่าของไทยมันไม่เกี่ยวอยู่แล้วเนอะก็ เท่ากันอาจจะ VR หรือ3 rare ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ถ้าซื้อ BT นะก็แต่ว่า BT ต้องรออีกเดือนหนึ่งนะ อันนี้เป็น CP นะครับ เป็นซองสุ่มอย่างเดียวนะฮะ ก็ จัดมาให้ลองดูกันเฉยๆไว้ก่อน อนาคตถ้า BT ออกมาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรจากในโครงนี้เลย ก็ยังใช้โครงนี้อยู่นะครับ โอเค ตัวเริ่มใช้กลามนะครับ เหมือนเดิมเลยทับจั่ว แน่นอนว่า main ของ deck นี้ตอนนี้มันเป็น โซเซเวอร์ดากอนนะครับ สีไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น CP อันนี้เป็น BT นะ skill เป็นเกรด3มี force ยืน 13,000นะครับ Active Vanguard Soul Blast 5ใบ เลือก6ตัวบวก 15,000 ตัวละ 15,000 skill มันโจมตี soul charge 1 combo ของมันก็คืออัด soul ให้มันเยอะให้ถึง5แล้วก็ระเบิด soul มาแล้วก็บวกพลังบวกพลังบวกพลังตีตีตีนะฮะ เป็น deck ที่เล่นง่ายๆอีก deck หนึ่ง มันจัดเป็น deck โซเซฟได้เพราะว่าใบนี้มานะครับพาโลมิเดส เกรด3มีลง van มี force เหมือนกันค่อนข้างโอเค ยืน 13,000 skill Vanguard rear guard เมื่อลงสนามได้ soul blast 1ได้ soul charge 1ได้เพิ่ม soul 1ใบ อี skill Vanguard rear guard เมื่อมีการ์ดถูกเอาออกจาก soul ตัวมันจะบวก 5,000 ต่อใบ ถ้า soul blast 5มันจะบวก 25,000 เพราะฉะนั้นถ้ามันยืนข้างแล้ว soul save soul blast 5บวก 15,000 ให้ตัวมัน และมันจะบวกอีก 30,000 เอ๊ะอีก 25,000 เป็นบวก 40,000 53,000 ด้วยตัวเอง ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ 53,000 อีกใบหนึ่งที่ใส่เป็นเอ็กคาลิเพตนะครับ ก็ skill เอ็นเกต4มี force ยืน 14,000 นะครับ ใส่ไว้ใบเดียวนะ เมื่อลงสนาม counter blast 1ถอด soul ทั้งหมดเหลือใบเดียว แล้วก็ถ้ามันโจมตีมันจะโจมตีทั้งสนาม อีก skill เมื่อจบการต่อสู้มันโจมตี เอามือ2ใบยัด soul เอาตัวมันลงหลุม แล้วก็ ride Blaster Blade จาก soul ถ้า ride Blaster Blade จาก soul ไม่ได้ เราจะแพ้เกมทันที ทำไมถึงใส่ตัวนี้ เป็น กรณีที่คุณไม่สามารถจะสมมติคุณมี soul เหลือ3อ่ะ แล้วในกองอ่ะคุณนับของหมดแล้วของที่จะ soul charge อ่ะ มันหมดแล้ว แล้วอย่างน้อยคุณมีพาโลมิเดสยืนข้างหนึ่งแล้วมี soul 3 soul 3คุณ ride เป็นเอ็กคาริเพจเลย counter blast 1ถอด soul 3ใบถอด soul 2เพอรามิเดสจะบวก10,000เพราะ soul blast 2เห็น soul blast 2ครั้ง แต่ในกรณีนี้คือเพอรามิเดสต้องอยู่ในสนามก่อนนะ อ่ะ แค่เนี้ยมันก็ยังจะโอเค มันก็ยังจะเล่นได้ต่อ กับเพอรามิเดส เพราะฉะนั้นอย่างที่บอก deck นี้มันคือ deck ที่เล่นกับเพอรามิเดสโดยเฉพาะเลย การ์ดที่ถอด soul ได้ก็จะเยอะมากเป็นพิเศษนะฮะ อ่ะ soul ลูกเล่นของมันก็คือถอด soul กับ soul charge แค่นี้เอง ใส่ไปใบเดียวนะ ที่เต็มนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยไม่มีปัญหาเท่าไหร่ มีใบเดียวที่คุณพ่อคิดว่าจะมีปัญหา ก็คือเจ้านี่ มันชื่ออะไรเนี่ย ไดอาคาเนตไดอาคอนเน็กไดอาคอนเน็กดากอนเกต2 5,000 shield 10,000เอ้ยเกต2พลังหมื่น shield 5,000นะครับ ปัญหาตรงไหนปัญหาตรงที่มันเป็นรางวัลล้าน คุณต้องไปหาแข่งร้านหรืออาจจะไปหา resale ของพ่อค้า ที่เขาไปแข่งร้านมานั่นแหละ skill เมื่อลงสนาม ถ้าในแถวแนวตั้งเดียวกับมันมี unit อยู่ได้ soul charge 1ถ้า soul charge เป็น trigger ตัวมันบวก10,000 skill เหมือนกับปอนกัน แต่เป็นเกรด2และได้พลังหมื่น จริงๆมันเป็น promo ที่ข้ามเวลามานะเขาจริงๆมันมาช่วงอันไมนะฮะ แต่ว่า ข้ามเวลามาปุ๊บ คุณพ่อเห็น skill แล้วคุณพ่อก็ ปิ๊งเลยนะฮะ เอามาเล่นกับโซเซฟนี่แหละ เป็นตัวช่วย soul charge นะครับ แน่นอน แน่นอน deck มีเอ็กคาริเพจ Blaster Blade 4นะฮะ ถึงแม้คุณจะไม่เล่นท่าเอ็กคาริเพจอย่าลืมว่า Blaster Blade ทำอะไรได้นะฮะ Vanguard rear guard เมื่อลงสนาม counter blast 1 soul blast 1เพลามิเดสบวก5,000ละ1รอบ ง่ายๆเลย สมมติคุณมี soul 6 soul 6ปุ๊บ จากที่มันจะบวก40,000ของเพลามิเดสกับโซเซฟ เป็นบวก45,000บวกมาอีก5,000เพราะว่าต่อ boost อีก อย่าลืมว่าคุณมีตัวต่อ boost มันได้อีก แค่นี้เอง Blaster Blade เลยมีความสำคัญแค่เอามา บวกเอามา soul blast แถมขึ้น2คุณสามารถปู2ข้างมา แล้วเอา Blaster Blade มาช่วยไล่ตีได้อีก ตีอัด2คี แต่สำคัญก็เหนื่อยตั้งแต่ต้นเกมแล้วแหละ แล้วก็สุดท้ายนะฮะ เป็น คนเก่งของเรานะครับ อากาเนะนั่นเองตัวช่วยใช้ counter blast นะ Vanguard rear guard ไม่ลงสนาม counter blast 1หาปอนกันลงสนาม1ใบ skill Vanguard rear guard เมื่อมันถูก boost ด้วยไฮบริด <coughs> จะเป็นปอนกันหรืออะไรก็ตามที่มันติดเผ่าไฮบริด อากเนะจะบวก 3,000 เป็นตี 13,000 เกรดหนึ่ง อันนี้เป็นใบใหม่นะครับมาจาก VCP เหมือนกัน คุณพ่อเอามาใส่อันนี้นะเพราะว่า มันเอามาเป็นตัวที่ยืนตั้งแต่เกรด2อ่ะแล้วรอ3 life แล้วมันจะได้จั่วบอร์ดฟรีนั่นแหละ ลูเซีย 8,000 shield 10,000นะครับ auto rear guard เมื่อ Vanguard ที่เป็นเกรด3ลงสนาม เมื่อ Vanguard ของคุณเป็นเกรด3เมื่อ ride เกรด3นั่นแหละเมื่อ ride เกรด3นั่นแหละ เอามันเข้า soul จั่ว1และ call ก็ skill จะคล้ายๆกับพวกโกพาลาดินแต่ได้ soul ได้บอร์ดฟรี1ใบก็ไม่ได้ถือว่าบอร์ดฟรีไหม ก็เปลี่ยนบอร์ดได้เปลี่ยนบอร์ดมากกว่าแล้วก็ได้ soul สำคัญคือได้ soul ฟรี1ใบนะฮะ ปอนกันใส่4นะฮะก็แน่นอน8,000 shield 10,000เมื่อลงสนามถ้าในแถวแนวตั้งเนี่ยกับมันมี unit ยู ได้ soul charge 1ถ้า soul charge เป็น trigger ตัวมันจะบวก 5,000 เป็นตี13อันนี้อาจจะแปลกตาแปลกใจนะฮะ ใส่มารอน4นะครับ ปัดน้อยมารอน auto rear guard เป็น per turn เมื่อ rear guard ใบอื่นลงสนามแนวตั้งเดียวกับมัน counter blast 1จั่ว1และมารอนบวก 3,000 เดี๋ยวถึงตา combo แล้วจะรู้ว่า โอ้ว้าวโอ้ my god นะฮะ <coughs> deck นี้ใส่ดอ PG 4เหมือนเดิม ใส่ดอธรรมดา2แล้วก็คลิ6นะฮะก็ โจ6คลิ6ตาม ภาษา deck ฟอร์สทั่วไปแล้วก็หิน4ใบง่ายๆโอเค มา เล่นให้ดูนะฮะ ขึ้น1เหรอ1 1มันมีแค่เนี้ยอะไรก็ได้มาลงมาลอนไปก็ได้ ตี แค่นี้ขึ้น2ขึ้น2 combo ที่ค่อนข้างชอบก็คืออะไรเป็นบัตเตอร์เบส มาลอนยืนข้าง คอไดอาร์คอนเน็ก skill เกิดพร้อมกัน skill อะไรก่อนก็ได้แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ลางสังหรณ์ สมมติคุณคิดว่า top deck คุณน่าจะเป็น draw trigger คุณก็ใช้กด skill นี้ก่อนอุ้ยเป็น draw trigger จริงๆด้วยยัด soul บวก10,000 skill มารอน counter blast 1จั่ว สมมุติว่าโกงๆหน่อย อ่ะตัวได้ลูเซียแล้วกันโกงๆหน่อย บวก 3,000 ข้างนี้จะออกที่12 32 32ลูเซียลงตูดบัตเตอร์เบดเลย อีกข้างหนึ่งอะไรก็ได้อาจจะเป็นบัตเตอร์เบดตัวหนึ่งก็ได้หรือจะเป็น ถ้ามีไดอาคอนเน็กก็เอาลูเซียมาลงข้าง แต่บัตเตอร์เบดมันจะตีเบาไง ก็เพราะฉะนั้นข้างนี้อาจจะเป็น อะไรก็ได้สักตัวหนึ่งอาจจะเป็น บัตเตอร์เบดสักตัวหรือ อาจจะเป็นลูเซียถ้ามี2ใบก็อาจจะเป็นลูเซียอีกใบหนึ่งมาต่อตูดไว้ข้างนี้เผื่อรอข้างหน้าก็ได้ บัตเตอร์เบดตี 18,000 2 คี ที่อยากให้ต่อตูดเพราะอะไรเพราะมันจะได้เป็น 18,000 2 คีไม่งั้นมัน ใบเดียวเงี้ยมันกาดหมื่นก็อยู่แล้วไงอันนี้อาจจะพอมีลุ้น trigger เข้าอาจจะไป3คี อันนี้สี่หนักจริง32อ่ะ ขึ้น turn ต่อไปอันนี้10ทิ้งเสร็จทิ้งไปเลยได้นะไม่เป็นไรแล้วไม่ได้ใช้แล้ว เราอยากได้บอร์ดข้างหน้าโล่งๆเพราะฉะนั้นเกรด2อาจจะเสียบทิ้งไปได้เลยทั้ง ไดอาคอนเน็กทั้ง อากาเนะนะฮะ ride van เป็น โซเซฟฟอร์ส Imaginary Gift Force ให้ใครก็ได้ให้ข้างก็ได้อยู่ที่ว่ามือคุณมี เพลามิเดสกี่ใบ ถ้ามีใบเดียว คุณเอามาไว้ข้างนี้ คุณเอาฟอร์สมาไว้ข้างนี้ ก็ได้ skill Vanguard เข้าเคาน์เตอร์ยัสโซ คอจั่วและคอโกงโกงหน่อยเนอะ สมมติว่าโกงโกงหน่อยนะ คอเป็นไอ้นี่ก็ได้ skill เหมือนเดิม ขอสมมติอย่างที่บอกเล่นกับคุณพ่อคุณพ่อขี้โกงเอาไม่ ขี้โกงมันขี้โกงจั่วคออย่างที่บอกมือเรามีอยู่แล้ว มือเรามีอยู่แล้วอย่าลืมนะว่าคุณพ่อว่ามือเรามีอยู่แล้วนะ skill soul charge อาจจะเป็น soul charge ธรรมดาแล้วไม่ใช่ trigger skill counter blast 1จั่วแล้วบวก 3,000 soul ยังหนานะฮะ คอให้เสร็จเรียบร้อย มาล่อนมาต่อตูดก็ได้แล้วก็คออย่างนี้ก็ได้ soul charge 1บวก 5,000 skill van เก็บบัตเตอร์เบดไว้ก่อนนะ1 2 3 4 5 soul blast 5อันนี้เข้ามา soul charge 1ด้วยเนี่ยลืม อย่าท็อปพาโลมิเดสกับ skill soul charge เป็นสิ่งที่ทุกคนชอบลืมนะอย่าลืมนะ soul charge 1นะฮะพาโลมิเดส 15,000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  40,000 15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 ,000 40,000นะฮะ แวนบิด10 21 51,000 trigger ลงข้างไหนก็ได้คีพลังก็ได้ คีพลัง 10อันนี้เป็น12 11บวก 3,000 ใช่ไหม11 21 31 41 51 61เอาใหม่สิ มันเยอะ61ถูกแล้ว trigger 2ลูก71 81 trigger ลูกนึงก็71 13 23ใช่ไหมไม่ใช่13 21 21บวกอีก 15,000 36 40,000 76 3 คีถ้าได้ trigger หรือ2คีหรือไม่มีคีก็ตาม คือ แรงแรงแรง ทุกเลนเล่นอยู่แค่เนี้ย เล่นที่บอกว่าสมมติอย่างเงี้ยแล้วมือเราแบบไม่มีตัว soul charge แล้วอย่างที่บอกคุณพ่อบอกให้เสียบทิ้งเนี่ยเสียบทิ้งไปเลย แล้วมือเราหมดตัวเล่นแล้วจริงๆ ไม่มีตัวที่แบบ soul charge มืออาจจะแตกเหลือแค่ใบเดียวอย่างเงี้ย คุณทำอะไรได้นอกจาก ride เป็น Excalibur the Buster ครับ counter blast 1ถอด soul ถอด soul 3บวก 15,000ข้างนี้ถ้าไม่มีอะไรลงจริงก็มาลอนยัดขึ้นหน้าเลย ตีทั้งสนามฟอร์สแวน ทั้งสนาม 24,000 ตีเสร็จเอามือยัด soul 2ใบ ride เป็นบัตเตอร์เบด18ให้มันมี4นะอย่างน้อยๆถ้าจะเล่นท่านี้ต้องมี rear 4นะเพราะบัตเตอร์เบดจะตี2คีนะฮะ20 28 28 2คี มันจะออกที่ตอนแรกมันออกที่10 21 21บวก 15,000 31 36ก็ยังแรงอยู่ในท้ายเกม ก็อาจจะจำเป็นต้องขอ10,000 25,000อันนี้ก็อาจจะต้องขาดมิด 20,000 up เพราะว่าไดหนึ่งเช็คหนึ่งได นี่ยังไม่รวมว่าไอ้2ตัวนี้จะได้ไดด้วยหรือเปล่าจากไอ้คาลิเพจนะ โอเคเป็น deck ที่เล่นแล้วค่อนข้างถูกใจมากๆ deck หนึ่งนะฮะกับโครงนี้นะครับ ก็คงไม่เปลี่ยนอะเล่นโครงนี้ยาวๆจนกว่ามันจะเล่นไม่ไหวอะ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นโครงนี้ก็จะถูกยกย้ายไปเป็นโครง มันก็เล่นโครงอื่นไปแล้วมันเป็นโครงของมันอะอาจจะเอาเกรด2เก็บไปเผื่อให้เล่นกับอันไม้ในอนาคตแทนประมาณนี้ละกัน deck นี้ก็อย่างที่บอกว่ามีแค่ไดอาคอนเน็กดากอนตัวเดียวที่ค่อนข้างจะหายากที่เหลือคุณพ่อคิดว่า สบายๆน่าจะไม่ใช่ปัญหาน่าจะไม่แพงด้วยซ้ำถ้าแบบไปซื้อซิงเกิลแยกใบนะฮะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามชมอีกทีหนึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีครับ